สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับผมฟรีอันนี้ค่ะ เป็นผมสีขาวฟรีนะคะ ตัวอย่างการใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ชิ้นนี้นะคะเขาแจกเยอะมากๆเลยนะ 10,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะมีคนรับไปแล้วเนี่ย 1,425 ชิ้นนะคะ ก็สามารถดูนะคะ สังเกตได้จากด้านล่างได้เลยเนาะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ทุกคนที่ด้านหลังของเราเนี่ยมันจะมีป้ายนะคะ มันจะเป็นป้ายเอาไว้โหลดนะคะ เป็นแบบ outfit นะคะ เป็นชุดอวตารเนี่ยของคนอื่นนะคะ โดยทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีปุ่มสีเขียวให้เรากดนะคะ เป็นโหลด user ค่ะ โดยการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องรอให้ผู้อื่นนะคะ พิมพ์ search ชื่อเราเนี่ยให้ครบทั้งหมด 300 ครั้งนะคะ เราจึงจะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ โดยถ้าเกิดว่ามีคนนะคะ search ชื่อเราเนี่ยครบทั้งหมด 300 ครั้งแล้วนะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใน map อีกรอบนะคะ เพื่อรับของฟรีกันค่ะขอย้ำอีกรอบนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาตัว ID ไก่นะคะ เข้ามา search ชื่อตัวเองเนี่ยให้ครบทั้งหมด 300 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอา ID หลักของเราเนี่ยเข้ามารับของฟรีนะคะ โดยเงื่อนไขการรับของฟรีนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ยังไงเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ